แอมเวย์เนี่ยนะพี่จะลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิต อ่าบิ๊กก็ถามว่าเอางี้ พี่หนึ่งชุดมันอะใช้ได้สิบไร่ ผมถามก่อนว่าพี่ใช้ปุ๋ยหว่านอะคือคือลูกละเท่าไหร่ มันจะใช้ไม่เหมือนกันหรอกบางคนสิบสูตรเสมอสิบห้าสิบห้าสิบห้ากระตะกระต่ายสิบหกสิบหกอะไรก็แล้วแต่แต่ถามก็เลยว่า เขาใช้ปุ๋ยหว่านน่ะลูกละเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ที่พี่เก่งเห็นคือเก้าร้อยหรือไม่ก็พันหนึ่งอ่ะสมมติพันหนึ่งนะบอกสิบไร่เนี่ย ส่วนใหญ่ใช้ไร่หนึ่งประมาณลูกหนึ่งใช่ปะแสดงว่าสิบไร่เนี่ย พี่ต้องใช้ปุ๋ยทั้งหมดอ่ะสิบลูก ลูกละพันแสดงว่าพี่ต้องลงทุนปุ๋ยหว่านไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทใช่ปะแต่วันนี้ตัวบำรุงดินที่ลดปุ๋ยหว่านคือแอปซ่ากับซอยพลัสเพราะนั้นแอปซ่าคือห้าสองเจ็ดซอยพลัสคือหนึ่งสองเก้าหนึ่งเพราะฉะนั้นบิ๊กต้องแม่นราคา พูดง่ายๆคือสองตัวนี้ราคาหนึ่งแปดหนึ่งแปดพี่เก่งจำได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ปีแรกนะพี่เสริมแอมเวย์ไปหน่อยนึงแสดงว่าพี่ใช้ปุ๋ยหว่านสิบลูกหนึ่งหมื่นใช้แอมเวย์แอปซ่าซอยพลัสก็คือหนึ่งแปดหนึ่งแปดแสดงว่าปีแรกเนี่ยสิบไร่เนี่ยพี่ใช้ทุนไปแล้วประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบแปดบาทโอเคป่ะ
อืม อืม
แต่คอนเซปต์แนวคิดกลุ่มเราคือทำยังไงให้เกษตรกรเนี่ยสามารถลดปุ๋ยยาท้องตลาดได้ถ้าวันนี้ดินพี่ดีอะไรก็ดีประสิทธิภาพของการใส่ปุ๋ยเนี่ยใส่แค่ครึ่งเดียวมันอาจจะทำให้ประสิทธิภาพประสิทธิภาพเท่ากับปุ๋ยกระสอบหนึ่งที่พี่เคยใช้เพราะคุณภาพดินน่ะมันดีแล้วโดยการปรับด้วยแอปซ่าซอยพลัสอ่ะพี่ก็บอกพี่เอางี้นะมันอาจจะไม่เสถียรเป๊ะนะแต่สมมติปีที่สองอ่ะพี่สามารถลดปุ๋ยลดยาได้ครึ่งหนึ่งปุ๋ยหว่านอ่ะแสดงว่าสิบไร่เนี่ยพี่จะใช้ปุ๋ยหว่านแค่ห้าลูกถูกปะลูกละพันแสดงว่าถ้าพี่ใช้ปุ๋ยหว่านห้าห้าลูกต่อสิบไร่เนี่ยปีที่สองนะคือห้าพันเอาบวกของแอมเวย์เพราะว่ามันใช้ปีละครั้งก็คือหนึ่งแปดหนึ่งแปดแสดงว่าปีที่สองเนี่ยพี่ใช้ปุ๋ยยาของพี่พร้อมกับแอปซ่าซอยพลัสอะอยู่ที่หกพันแปดร้อย หกพันหนึ่งร้อยแปดเอ้ยหกพันแปดร้อยสิบแปดบาทถูกปะ
ครับ
แสดงว่าถ้าเอาปีที่หนึ่งที่พี่ต้องใช้ปุ๋ยสิบลูกปีที่สองพี่ใช้ปุ๋ยแค่ห้าลูกแต่ว่าแสดงว่าพี่ลดปุ๋ยได้ห้าลูกแสดงว่าพี่สามารถลดปุ๋ยยาในท้องท้องตลาดที่เป็นปุ๋ยหว่านเนี่ยได้ถึงไร่สิบไร่เนี่ยประมาณห้าพันบาทตีว่าไร่ละห้าร้อยถูกปะอ่ะถ้าวันนี้พี่ทำกี่ไร่ถ้าพี่ทำทั้งหมดอ่ะห้าสิบไร่แสดงว่าพี่ประหยัดปุ๋ยยาได้เนี่ยใช่ปะห้าสิบไร่คือคือไร่ละห้าสิบไร่ห้าพันใช่ไหมก็แสดงว่าห้าสิบไร่เนี่ยพี่จะประหยัดปุ๋ยยาไปได้ทั้งหมดประมาณสองหมื่นห้าแต่มันไม่มันไม่เป๊ะนะพี่นะแต่พี่อาจจะรู้ด้วยตัวเองเลยว่ามันจะลดปุ๋ยยาได้จริง บิ๊กการันตีแบบเนี้ย
อืม
แล้วเวลาปิดนะบิ๊กจะถามเขาว่าตัวไหนดีนะบิ๊กต้องเป็นคนบอกเลยพี่หลักๆเลยนะที่พี่เก่งปิดนะคือแอปซ่าซอยพลัสบำรุงดินใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็ปุ๋ยทางใบเนี่ยเนื่องจากสูตรอาจารย์เทพอะถ้าดูจะงงมันมีหลายตัว ให้เน้นไปเลยว่าใช้ตัวสีเขียว เอ จี สีแดง เอ็น พี เค แคลเซียมโบรอนสามตัวนี้ก็พอละพูดเอาจริงๆนะ แล้วใช้ยังไง คือเนื่องจากสูตรอาจารย์เทพก็เหมือนกันไอ้นี่เจ็ดสิบไอ้นี่สามสิบเป็นเกษตรกรจะงงเพราะฉะนั้นคือสูตรที่ บี เอส แนะนำมาเนี่ยพี่เก่งก็ยึดมาตลอดคือใส่ไปเลยพี่น้ำสองร้อยลิตรอ่ะใส่ไอ้ตัวปุ๋ยเนี่ยอย่างละสองร้อยโอเคไหม
อืม
เอ จี ไอ้ เอ็น พี เค สองร้อยแคลเซียมโบรอนสองร้อย เอ จี สองร้อยแล้วบอกไปเลยเทคนิคนะพี่นะ พี่มีน้ำสองร้อยลิตรอ่ะ พี่ต้องใส่แอปซ่าปรับสภาพน้ำก่อนนะปรับสภาพน้ำสองร้อยลิตร ถ้าพี่ฉีดทางใบก็คือแอปซ่าจะเหลือแค่ยี่สิบซีซี แต่ถ้าพี่ฉีดลงดินแอปซ่าจะเป็นร้อยซีซีสองร้อยซีซีได้เลยแต่ถ้าใช่ป่ะเพราะว่ามันลงดิน
อืม
นะ อ่าถ้าเป็นถ้าเป็นทางใบเนี่ยใช้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพี่มีน้ำสองร้อยลิตรมีแอปซ่ายี่สิบซีซี จากนั้น พี่เติม เอ็น พี เค ไปสองร้อยแล้วคนก่อนนะ คือมีน้ำสองร้อยลิตรเติมแอปซ่าไปแล้วคนแอปซ่าก่อนนะ เสร็จแล้วเติม เอ็น พี เค ลงไปอย่าเพิ่งเติมทีเดียวรวดนะคือเติม เอ็น พี เค ลงไปสองร้อยซีซีก็คนก่อน เติมแคลเซียมโบรอนสองร้อยซีซีก็คนก่อนแล้วก็เติมไอตัว นิวแพน เอ จี เป็นตัวสุดท้ายนะเพราะอาจารย์เทพเคยพูดพี่เก่งจำไม่ได้ว่า เอ จี เนี่ยมันจะลดประสิทธิภาพลงนิดนึงหมายถึงมันไปลดประสิทธิภาพปุ๋ยตัวอื่นลงนิดนึงเนี่ยให้ใส่ เอ จี เป็นตัวสุดท้าย โอเคป่ะแล้วมันจะมันแล้วมันจะไม่มีปัญหา
ครับ
เออแล้วเกษตรกรบอกว่าฉีดตอนไหนดีเนี่ยบิ๊กบอกไปเลยว่าตอนเย็นคือดีสุดเพราะพืชมันจะกล้ารับอาหารทั้งหมด เพราะชุดชุดของเราเนี่ยนะฉีดไปแล้วเนี่ยพืชมันใช้เวลาดูดซึมมันไม่เกินสองชั่วโมงเดี๋ยวไม่เก่งจะส่งสไลด์ให้บิ๊กโอเคป่ะ
ครับ
ไปทำโปรไฟล์ไปทำอะไรของเราในอนาคตเราเอารูปรูปพี่เก่งไปอ้างอิงก่อนได้ไม่เป็นไรเพราะว่าบอกเป็นทีมเดียวกันแต่อยู่เมืองกาญ มีอะไรปรึกษากันได้โอเคป่ะ แล้วคราวนี้ มันจะมีคำถามอีกหลายๆคำถามเช่นเออซอยพัดฉีดแล้วปีหนึ่งบำรุงกี่ครั้งบิ๊กบอกไปเลยถ้าดินพี่ไม่ดีดินพี่รู้สึกว่าดินไม่ดีเนี่ยปีสี่สี่เดือนครั้งก็คือปีละสามครั้ง แต่ถ้าดินพี่ดีที่ที่ไม่ดีพอสมควรอ่ะแล้วพี่มองว่าพี่สามารถฉีดได้คือหกเดือนครั้งใช่ป่ะแต่ถ้าดินพี่แบบไม่ได้แย่อะไรอ่ะอาจจะปีละครั้ง
อืม
โอเคป่ะ
อืม
บอกว่าพี่พี่ต้องดูคุณภาพดินพี่อ่ะแต่ผมแนะนำปีละสองครั้งกำลังดีหกเดือนครั้งหกเดือนครั้งอะดี โอเคไหม
ครับ
จากนั้นบิ๊กบอกพี่เอาตัวนี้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 ตอนนี้มีโปรโมชั่นพี่รับรองได้เลยว่าประสิทธิภาพมันจะดีแน่นอนแล้วผมจะลงมาทำกระบวนการพี่ด้วยมาลงมาสมาสอนผสมสูตรเดี๋ยวจะได้ผิดเดี๋ยวจะไม่ผิดสูตรหรือถ้าบิ๊กลงมาไม่ได้เนี่ยให้เอาเมอัปกาเมจิกไปเขียนให้เขาเลยว่าเออเขาควรจะใส่เท่าไหร่จะได้กันลืมกันพลาดอ่ะโอเคป่ะ
ครับ
โอเคเนาะ
โอเคพี่
เนี่ยอย่างเงี้ยสรุปได้เลยว่า บิ๊กสาธิตคือเอาเอาเอาไอ้เนี่ย เอาฝาขวด ขวดพลาสติกเนี่ยที่ตัดออกมาให้มันให้มันกรวยกระดาษมันสามารถใส่ได้อะซึ่งซึ่งขวดน้ำเจ็ดบาทเนี่ยมันพอดีใช่ป่ะ
อืม
เออแล้วก็เราเอาแก้วเล็กขวดเล็กไอ้ตัดเป็นรูปเล็กๆเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ป่ะตัดมันจะมีแบบนี้ มันจะมีสามแบบนะบิ๊กบิ๊ก คือไอ้แบบเนี้ย เอาไว้ test ที่ว่าเรื่องการดูดซึมครับป่ะสูงๆหน่อยโอเคไหม
ครับ
ส่วนไอ้ตัวเนี้ยเป็นตัวผสมสีแดงเมื่อกี้เห็นป่ะสีผสมอาหารนะเห็นป่ะมันจะเล็กไม่เท่ากันเห็นไหมมันจะเล็กกว่ากัน เห็นไหม
ครับ
เออแล้วก็ไอ้ตัวนี้ที่ว่าฟื้นแร่ธาตุย่อยเคมีหน้าดินมันก็จะเล็กกว่าเพื่อนเห็นป่ะเนี่ย เพราะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยแต่ก่อนเราใช้แก้วนะมันก็อันตรายเดี๋ยวมันแตกมั่งอะไรมั่งใช่ป่ะตอนนี้พี่เก่งก็เลยมาเอาพลาสติก